สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับ สำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการจับเข่าคุยของแฟนมวยครับ เป็นรายการที่จะฟันธงว่าใครจะชนะจากทัศนคติของแฟนมวยครับ เรียกได้ว่าครับเซอร์ไพรส์สุดๆครับสำหรับเมื่อวานประกาศออกมาแล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าศึกนี้เป็นศึกเดือดประจำเดือนเมษาอย่างแน่นอนในวันที่ 5 เมษายนนี้ในศึก ONE ลุมพินีที่ 58 ครับ ก็ถือว่ากลางรายการเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับคู่ของเมืองไทย แล้วก็นักรบแฟร์เทคครับ ซึ่งจะเป็นการเจอกันในศึกวันที่ 5 เมษายนศึก ONE ลุมพินีที่ 58 ซึ่งคู่นี้เองก็จะชกจะเจอกันในกติกามวยไทยในรุ่นฟลายเวทครับ ซึ่งในไฟต์นี้เองทางด้านเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็เป็นฝ่ายที่ลดเวทจากรุ่นแบนตัมเวทลงมาครับสู่รุ่นฟลายเวทนั่นก็ประมาณ 5 กิโล แล้วจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอย่างไรก็คงต้องรอดูบนเวทีครับสำหรับทั้งคู่เองครับก็เคยแพ้ให้กับทางด้านนาบินอานานมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนักรบเองก็โดนน็อกเอาท์แล้วก็ทางด้านเมืองไทยเองก็แพ้คะแนนมาแบบสุดมันครับ ถ้าเกิดว่าเทียบฟอร์มต่อฟอร์มนั้น ฟอร์มล่าสุดของทางด้านนักรบก็เอาชนะคะแนนทางด้านเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนมาแบบสุดมันครับ เรียกได้ว่าเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ครับ และไฟต์ล่าสุดของเมืองไทยครับ หลังจากที่ชนะยอดเหล็กเพชรมาได้ครับ ก็มาสะดุดแพ้ให้กับนาบินอานานไปในศึก ONE ลุมพินีที่ 46 แบบมันจริงๆครับสำหรับวันนั้นเอง เอาละครับว่าวหลายก็ยายห่างครับ เมื่อเปิดรายการกลางออกมาแบบนี้ใครได้ใครเสียสำหรับการลดน้ำหนัก และก็การเจอกันในรุ่นฟลายเวทครั้งนี้ของทั้งสองคน เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปฟังคอมเมนต์แฟนมวย ว่ามองอย่างไรเกี่ยวกับเกมนี้ครับ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ มาในคอมเมนต์แรกบอกว่า เอาจริงๆนะครับ เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเสียเปรียบมากนะครับ เพราะลดน้ำหนักเยอะเกินไปครับ เรียกได้ว่าการลดน้ำหนักในไฟต์นี้ครับแอดมินขอเสริมนิดนึงครับ น่าจะประมาณ 5 กิโลกรัมโดยประมาณครับ จริงๆ เรื่องของการคำว่าลดน้ำหนักครับ น่าจะมีผลแน่นอนครับ ก็ต้องรอดูว่าจะพริ้วไหว แล้วก็กำลังจะยืนยาวขนาดไหนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าชั่วโมงนี้ต้องเมืองไทยครับทรหดอาวุธเยอะชั่วโมงนี้เขาเลยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าทั้งคู่เจอนาบินมาแล้ว เมืองไทยเหลื่อมนักรบนิดๆนะครับ แต่มันแน่ๆครับ เชียร์ทั้งคู่ครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าคู่นี้ผมชอบทั้งคู่นะครับ แต่ขอเอนมาทางเมืองไทยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถ้าเกิดไฟต์นี้ครับถ้าน็อกเมืองไทยได้ ถือว่าสุดยอดครับ เอาสัญญาไปเลยครับ เหมือนเป็นไฟต์ชิงสัญญา ONE ใหญ่สำหรับนักรบแฟร์เท็กซ์เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ตัวเท่าๆกันจะผ่านเมืองไทยได้เนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆนะครับ ชอบทั้งคู่ครับ ขอเชียร์นักรบแล้วกันนะครับ มวยรองแถมเขาลุ้นสัญญา ONE ใหญ่ ไฟต์นี้ผมขอเชียร์นักรบครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ายอดเหล็กเพชรก็ถือว่ามนุษย์หินแล้วนะครับ ผมว่าเมืองไทยไม่ใช่แค่ศอกแล้วล่ะครับ ล่าสุดเมืองไทยทำให้เห็นแล้วเด้อครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเมืองไทยครับไฟต์นี้เหนื่อยแน่นอนครับ นักสู้ไทยด้วยกันเอาใจช่วยทั้งสองคนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าผมชอบทั้งคู่ครับ นักรบผ่านเมืองไทยได้ แต่งานหนักมากนะครับ ต้องเอาให้เมืองไทยหงายปะงางก่อนครับ ถ้าทำไม่ได้เสร็จเมืองไทยแน่นอนครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถ้าเกิดว่านักรบครับใช้ฝีมือ ผมว่าเมืองไทยสู้ไม่ได้แน่ๆครับ งานนี้ครับ แรงกับกำลังมันสมองกับแรงภายในเหนือกว่ากันครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าคู่นี้ผมฟันธงเมืองไทยชนะน็อกอย่างแน่นอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าอึดถึกทั้งคู่ แต่นักรบมีลูกเตะขาน่ากลัวครับ อย่างคุณพงศักดิ์ท่านว่าเมืองไทยต้องโยกมั่งครับ เพราะถ้าเดินทื่อๆเข้าไปเจ็บตัวอย่างแน่นอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไฟต์นี้ครับ นักรบแพ้ลูกบู๊ของเมืองไทยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่านักรบชนะได้แค่คะแนนถ้ารับดีๆ แต่เมืองไทยมีสิทธิ์ชนะน็อกสูงครับ แต่ก็น่าดูมาก เพราะมวยทรงคล้ายๆกัน อยู่ที่ว่าใครจะมีอาวุธลับมากกว่ากันครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าอีกมุมนะครับ เมืองไทยหลังๆมาสภาพร่างกายกรอบมากๆครับ ร่างกายอวบกล้ามเนื้อแทบไม่มี ด้วยการลงทุนที่มากมีผลกับสภาพร่างกาย คิดได้แต่อาวุธออกได้ช้าครับ ระบบประสาทสั่งการตอบโต้ได้ แต่กล้ามเนื้อไม่รวดเร็วเหมือนแต่ก่อนครับ อีกคนคือยอดเหล็กเพชร อาการและทรงเดียวกัน นักรบถ้าทนความอึดลูกตื้ออาศัยการฉาบฉวยโจมตีได้รวดเร็ว มีสิทธิ์เข้าวินครับ แต่ระวังศอกสามารถปิดเกมได้ทุกวินาทีของเมืองไทยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่านักรบสดกว่าครับ โอกาสแพ้ชนะอยู่ที่ 50-50 ครับ แต่เมืองไทยก็ใช่ว่าจะเคี้ยวได้ง่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นของพี่ๆแฟนมวยทัศนคติครับ ก็ถือว่ามีเหตุผลกันแต่ละคอมเมนต์ครับ ถือว่าสุดยอดมากๆครับ เรียกได้ว่าครับสำหรับคู่นี้เองครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องโอ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทย โอ้โหเรียกได้ว่าครับสำหรับไฟต์นี้เองครับ เปรียบเสมือนการเอานักมวยไทยรุ่นพี่กับรุ่นน้องมาเจอกันเลยครับ เรียกได้ว่าทำให้สงสัยเลยนะครับ ว่ามีอะไรแอบเซอร์ไพรส์เรื่องของสัญญาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผ่านบทพิสูจน์หลักๆ บทพิสูจน์ใหญ่ๆ นี้ไปได้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคู่นี้ บู๊ชนบู๊ต้องรอดูบนเวทีครับ 5 เมษายนเจอกันวันนี้หมดเวลาเวลาหมดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ